สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะฮะ PLAY Comediii ครับผม ก็ขออภัยกับคลิปที่แล้วฮะเสียงมันหายไปครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ก็จะระวังมากกว่านี้ครับ
Mister Clark, I'm approaching the shuttle hangar. You must, you must find your way to the cargo bay. The marker, it's being stored in there. There's a cargo loading lift there you can use to deliver the marker to the hangar.
marker อยู่ใน cargo ครับ ผม หาทางไปให้ได้
Please,
คุณต้องช่วย ผม
you must help me with this. It's the only way.
เอา marker ใส่ยานของมันนะครับ ก็คือยานที่เราซ่อมให้มัน ก็คือเราต้องเราจำเป็นที่จะต้องเอ่อใช้ยานลำนั้นในการกลับโลกครับ แต่ว่าเหมือนด็อกเตอร์คนนี้เขาต้องการเอา marker กลับเข้าไปที่ดาวเอจิสเจ็ดไปก่อนนะครับ ก็คือถ้าเราช่วยนี้เขาเราก็ได้มียานกลับเหมือนกันฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเราคงต้องไปส่ง marker ที่ดาวดาวก่อนนะ อู้ แม่งเป็นตีนตั้งแต่เริ่มเลยนะ No good no God no fear no God no fear ก็คือไม่มีพระเจ้า ก็รู้จักกับความกลัวครับ แต่เมื่อรู้จักพระเจ้าก็ไม่มีความกลัว ก็เป็นภาษาอังกฤษที่แปลง่ายๆนะฮะ เนี่ยผมไม่เข้าใจกับชักโครกอันนี้เลย แล้วมันไปเขียนข้างหลังนั้นได้ไงวะ Fun a good fine fun a good low me อะไรของมึงเขียน เนี่ยครับประตูไม่มี เวลาเข้ามานี่ก็แบบ สมมติเดินเข้ามาฮะก็ อืม ก็คือดูตรงเนี้ยฮะ เราจะคิดว่าแบบเฮ้ยมัน มันไฮเทคนะ มันต้องมีแบบเหมือนผ้าม่านดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยโผล่มา แต่ดูเนี้ยมันไม่มีกลไกอะไรเลยครับ อย่ามาหลอกผมดีกว่า จะมาบอกว่ามันไฮเทคขนาดนั้นมันไม่ใช่ครับเป็นไปไม่ได้เลย สงสัยแบบเป็นพวกลูกเรือนี่แบบจำเป็นที่ไม่ต้องมีความเป็นส่วนตัวกันนะฮะ ทุกอย่างต้องเปิดเผยครับ ความจริงจะปรากฏครับเมื่อเข้าห้องน้ำ เอ้า ไม่มีอะไรให้กูเลย อะไรวะ โอ้โห <laughs> หลบอย่างเงี้ยเยี่ยมเลย ก็เนี่ยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คาโก้ครับ พวกเก็บของอะไรพวกนี้นะ จะได้เห็น marker มันร้องเพลงด้วย นี่ไงครับ marker
Delivering cargo shipment seven eight two. Kinesis module required for further cargo transport.
คือผมเข้าใจนะ ถ้าสมมติเป็นใครเจออะไรแบบนี้ อุ๊ กำลังพูดอยู่เลย ผมจะบอกว่าถ้าเป็นผม ผมเจออะไรแบบนี้เป็นผม ผมก็แบบ รู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีจริงก็ได้ ก็ถ้าให้แนะนำตัวนี้นะครับ อย่าไปยิงตรงพุงนะผมให้ยิงหัวกับขา ให้มันตาย ถ้ามันยิงพุงตัวมันจะแตก อะไร ก็ถ้าถามผมว่าช่วงนี้ผมเล่นเกมอะไร ผมก็คงต้อง Tree of Savior ครับ เกมออนไลน์ ได้คีย์เบต้ามา จะเอาไงวะ แม่ง
Delivering cargo shipment seven eight two to the hangar bay.
จะจะเอาอะไรขึ้นยานในลำที่เรา ไอ้นี่นะครับ
The cargo lift has arrived. The marker is in the hangar bay.
ส่งยาน ที่ เราซ่อมให้ ด็อกเตอร์คาย
Now you can load it into the shuttle. Hurry!
เราก็ต้องรีบไปหาเขาครับ ก็ถ้าพูดตรงๆแล้วให้ด็อกเตอร์คนนี้ บ้าๆอย่างนั้นเลยนะแบบควบคุมยานเนี่ย โอกาสเสี่ยงสูงเหลือเกินนะที่จะโดนทิ้ง ก็เห็นว่าพวกนี้มันยิงง่ายนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนมันตั้งมาครับ ให้ฆ่าง่ายๆ ก็เลย ฆ่าสักก่อนไป ก็ผมคิดว่าคงไม่มีนี่แล้วนะฮะ ไม่มีชุดที่มันสูงกว่านี้แล้วนะ น่าจะเลเวลหกแล้วนะ หรืออาจจะมีถึงเจ็ด ผมจำได้ผมเคยเล่นจนถึงได้ชุดขาว ชุด ชุดทหารสีขาวเหมือน Stormtrooper ของ
I restored power to the elevator. Take it up to the hangar bay and get the marker on the shuttle. I'm heading up to the flight deck now.
เคนด้าบอกว่าเคน ด้า
Oh God. I'm just gonna run. Wish me luck.
เย่ เคนด้าบอกว่าเคนด้าเนี่ยทำพลังงาน เอ่อ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ จัด จัดสรรพลังงานใหม่ครับ ทำให้ลิฟต์ใช้ได้ละ เราก็ต้องใช้ลิฟต์นี้ขึ้นไปหาที่ยานลำนั้นนะครับ เคนด้าก็ต้องวิ่งไปยานลำนั้นเหมือนกัน ต้องวิ่งไปครับ เคนด้าบอก เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันโดนฆ่าตายนะ ว้าว กลับมาที่แรกนะฮะ และนี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะฮะ ที่เรามาตรงนี้ได้นะ ก็คิดถึงแฮมมอนนิดนึงฮะ
Hazardous anomaly detected.
สงสารมันเหลือเกิน
Quarantine activated.
วันนี้จะแก้แค้นให้แฮมมอน
Quarantine lifted.
ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วนะครับ
Excellent. I'm going to dock the shuttle. Got to be careful now. Careful.
มันจะเอายานลงจอดให้เราเห็นตรงหน้าเลยฮะ มึงล่มตอนนี้นี่ฆ่าตัวตายเลย ครับ
I'm bringing the shuttle down now. The automated loading controls aren't responding. You'll have to shut down gravity in the hangar bay and then manually bring the marker directly beneath the shuttle.
เย้า เสียงอะไรวะ
Okay, it's in position. Uh, still having trouble with these damn loading controls. Isaac, restore gravity to the room. I should be able to load the marker then.
จะเอาไงก็เอาวะ เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิด Gravity
Exiting zero gravity. Loading cargo shipment seven eight two.
It's on board. Please come and join me. Together we can stop this hive mind. We can end this nightmare at last.
เย่มันบอกให้ไปจอยกับมันเลยครับ กดจอยเข้าไป เมื่อเราร่วมมือกันเราสามารถหยุดความฝันร้ายอันนี้ได้ครับ
Over here! Hurry! There's no time to waste.
เย่
We must do it!
What มันโดนยิงอ่ะ
Wait. Amelia. Where are you going?
ไม่กูไอแซคไม่ใช่เมเลีย เคนดรา เคนดรา
Sorry, Isaac. I couldn't let him go through with it. I suppose I should thank you for finding the marker. We even managed without help from the U S N Valor.
โหเราโดนหักหลัง ครับ
Thank you for helping me find it, by the way. My department's been looking for this place for a long time. See, what Kyne didn't know was, it was the government's mess to begin with. This whole planet is one big experiment. The marker? This <laughs> divine relic? Made by man. They reverse engineered it a couple of hundred years ago from the real marker, a true alien artifact recovered on Earth.
They dug it up, studied it, and they made it their own. Then they brought it to Aegis seven and activated it. And you've seen the result. The stuff of nightmares. They sealed the system, and no one would have been the wiser. But then the C E C blunders in and starts tearing the planet apart. The experiment was still alive. Kyne was right about the hive mind. The marker would contain it, but that doesn't matter now, does it? I have the marker, and this entire system can go to hell. For what it's worth, you did a great job, Isaac. See you around. Or maybe not.
อือหือ
Isaac, Nicole, I need you to help me. Help us. Now! I'm... I'm in the flight control room. Please, Isaac, hurry. Please! I love you.
อ้าว นิโคล ก็คือจะบอกว่า marker เนี่ย เคนดราบอกว่า marker เนี่ยทำด้วยฝีมือมนุษย์ครับผม ก๊อปปี้ออกมาจาก เอ่อ เหมือน เหมือน ก๊อปปี้ออกมาจากตัว ตัว ตัวจริงๆอะนะฮะ ที่เอเลี่ยนเคยทำเอาไว้เมื่อก่อน เหมือนเราไปเจอนะครับ แล้วทีนี้พอทำออกมาใช่ไหม เราก็ต้องเหมือนทดสอบมันครับ ด้วยการเอาไปใส่ที่ยาว ไอ้ดาว เอจิส เจ็ด พอไปใส่เสร็จเราก็เหมือน activate ก็คือเหมือนเริ่ม เริ่มภารกิจ ไอ้เริ่ม เริ่มโปรแกรมมันนะครับ ทำให้มันทำงาน แล้วก็ดูผลติดตามผลไปเรื่อยๆครับผม พวกนักวิทยาศาสตร์นะ พอทำติดตามผลไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย ไอ้ยานลำเนี้ยครับ ยู เอส จี อิชิมุระเนี่ย ก็คือน่าจะเป็นบริษัทที่ชื่อ ซี อี ซี นะ เหมือนขุดดาวเจาะดาวอะไรพวกนี้ครับ มันไปดึงขึ้นมาโดยที่ ไอ้ ไอ้นั่นอะกำลังทำงานอยู่ครับ ไอ้ marker เนี่ย ก็กลายเป็นว่าเหมือนเรา copy เขาเรียกนะ เทคโนโลยีของเอเลี่ยนมาแล้วก็เอาไปใส่ดาวเพื่อติดตามผล เพื่อดูว่ามันทำอะไรกับ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ จะทำอะไรกับดาวบ้างอย่างเงี้ยครับ
Isaac? Is that really you? I never thought we'd be together again. God, I'm... I'm so sorry. I'm so sorry for what I did. I never wanted to hurt you. You need to get it back now, Isaac. You can pilot the shuttle remotely from here. Make us whole again. Make us whole again.
บอกว่าสามารถบังคับยานได้จากตรงเนี้ย ทำให้เรารวมเป็นหนึ่งอีกครั้ง นั่งพูดอะไรหลอนๆเนาะ นะครับ เรากำลังดึงมา
Isaac, what the hell are you doing? You're making a big mistake. This is not over.
โอ้โห ดึงเร็วขนาดนี้ อือหือ
Escape pod away, crew shuttle U S G zero nine. Repeat. Shuttle has ejected escape pod.
It doesn't matter. She can't escape her fate. None of us can.
ก็คือ อ้าว เคนดราหนีออกไปจากยานแล้วครับ ด้วย เหมือน
Here it comes.
ยาน
I'll reprogram the shuttle so we can fly down to the colony.
ยาน ลี้ภัยฉุกเฉิน เอ อ
God, we're so close, Isaac. Now go! Get on the shuttle. I'll meet you there.
ว้าว นิโคล you rock you rock you rock my girl เขาบอกว่าเดี๋ยวมันมาช่วย เอ้ย เดี๋ยวมันนี่ ให้เราไปที่ยานได้เลยครับ มึงก็เปิดประตูให้กูเลยครับ เปิดประตูเลยครับนิโคลครับ ด้าใช้ยานลี้ภัยฉุกเฉินหนีเข้าไปใน ไม่อวกาศก็ดาวนั่นแหละฮะ
You're doing the right thing, Isaac.
เธอทำ
We're together now.
เธอทำถูกแล้ว นะ
The way it always should have been. I knew you'd come back for me.
เราอยู่ด้วย กันแล้ว แบบที่เป็นมาก่อน
Nothing can stop us now.
ฉันรู้ว่าเธอต้องทำแบบนี้เพื่อฉัน ไม่มีอะไรหยุดพวกเราได้แล้ว Alternate solution ก็จบลงแล้วนะฮะกับ chapter สิบเอ็ด ครับผม นี่ก็ สิบสอง แล้วนะ คิดว่านะ
Isaac, use one of the loaders to get the marker off the shuttle.
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ chapter นี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆวันนี้นะ chapter นี้น่าจะเป็น chapter สุดท้ายแล้วครับ สิบสอง นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าผมดูจากอ่านจาก Easter egg เอานะครับ คำว่า Nicole is dead นะฮะ เมื่อกี้มัน chapter สิบเอ็ด ในตัว A นำหน้าใช่ไหม ตัว chapter นี้ก็ต้องเป็นตัว D นำหน้าครับ เดี๋ยวผมจะบอกครับว่ามันดูตรงไหน ก็เป็น Easter egg ที่ทุกคนรู้จักกันดีครับ สำหรับคนที่เล่น Dead Space นะ ก็ Play Comediii ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ